ใครยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ระหว่างการซื้อ PlayStation 5 กับ Switch เอากระดาษแล้วก็ปากกาขึ้นมานะครับ ตอบคำถามแต่ละข้อต่อไปนี้นะลุงมาอาจจะช่วยทำให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้นครับ ถ้ายังไม่พร้อมทำก็กด bookmark ไว้ก่อนนะครับ กลับมาทำเมื่อมีเวลาว่างนะ ข้อที่1นะครับ อยากให้ท่านผู้ชมลอง list เกมที่ท่านผู้ชมอยากเล่นนะ ประมาณ 15 เกมนะครับ ลองดูว่าท่านผู้ชม list อันไหนง่ายกว่ากันนะ ระหว่าง Nintendo Switch กับตัว PlayStation ปกตินะครับ ในเวลาประมาณ 7-8 ปีที่เล่นเกมคอนโซล คนส่วนใหญ่เนี่ย จะซื้อเกมอยู่ที่ประมาณไม่เกิน 10 เกมนะครับผม 2นะครับ อยากให้ดูไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะ ถ้าแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์ 100%คุณเล่นพกพากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็คุณอยากจะเล่นแบบต่อออกจอทีวีกี่เปอร์เซ็นต์นะถ้าเกิดเล่นพกพาก็ต้องไป Nintendo Switch ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าประมาณ 90 ถึง 100%เนี่ยมาทางต่อออกทีวี ตัว Sony PlayStation 5 ก็น่าสนใจนะเกมก็มีผลนะครับผม คุณรับได้ไหมนะครับ ที่จะจ่ายเกมใหม่ราคาประมาณ 2,200 ถึง 2,500 เกมของ Sony PlayStation 5 แบบใหม่เอี่ยมนะครับ คุณรับได้หรือเปล่านะครับ ที่จะจ่ายเกมประมาณ 1,800 ถึง 1,900 ของตัว Nintendo Switch แต่บางทีก็มีทะลุไป 2,000 กว่าถ้าเกมมันฮิตมากอะเนอะแน่นอนนะครับ ในเรื่องเกมใหม่เนี่ย Nintendo Switch ราคายังถูกกว่าของ PlayStation 5 นะปัจจุบันนะ ข้อต่อไปนะครับ ลองถามตัวเองว่าคุณแคร์เรื่องเหมาโหลเล่นเกมไหมนะครับ เพราะว่าในปัจจุบัน PlayStation 5 เนี่ยมี PlayStation Plus บริการเหมาโหลเล่นเกมรายเดือนนะในความคิดเห็นลุงแมวเนี่ยลุงแมวคิดว่ามันคุ้มๆเลยนะครับ ซื้อเครื่องเล่นเกมมา 1 เครื่องใช่ไหมแล้วก็สมัครเหมาโหลเล่นเกมรายเดือน ก็อยู่ที่ประมาณถ้าเอาแบบเป็นเดือนๆนะครับ ก็ 400-500 บาท ก็จบเลยนะครับผมอาจจะไม่ต้องซื้อเกมเลยก็ได้นะ ตลอดระยะเวลาการเล่น PlayStation 5 ของเรานะครับ แต่ว่าตัว Nintendo Switch นะปัจจุบันยังไม่มีบริการนี้นะ ที่มีใกล้เคียงที่สุดก็เป็น Nintendo Switch Online เกมที่เขาเอามาบริการเนี่ยอาจจะเรียกว่าโหเป็นเกมเก่ามากๆนะครับ ระดับ 20-30 ปีเลย ซึ่งลุงมาคิดว่าน่าจะต่อสู้กันไม่ค่อยได้แหละซึ่งสำหรับหลายคนอาจจะคิดว่าไม่สำคัญนะ เพราะว่าถ้าซื้อ Nintendo Switch มาก็ซื้อเกมใหม่มาเล่นอยู่แล้วนะครับ ไม่ได้คิดจะเอามาเหมาโหลเล่นเกมอะไร แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเรื่องค่าใช้จ่ายเหมือนกันลองคิดดีๆนะฮะว่าคุณชอบแบบไหนนะ ต่อไปนะครับเกมภาษาไทยสำคัญกับคุณหรือเปล่านะ เพราะว่า PlayStation 5 เนี่ยมีเกมภาษาไทยเยอะกว่ามากนะครับ แล้วก็เกมภาษาไทยที่ถูกเอามาแปลเนี่ยก็เป็นเกม Exclusive ของเขานะ แน่นอนว่าเล่นเกมภาษาไทยมันก็มีความสุขนะครับ อ่านง่ายเนาะชีวิตโอเค <laughs> ภาษาของเราหลายท่านเนี่ยเกมภาษาไทยก็อาจจะไม่ได้เป็นประเด็นนะครับ ก็รู้สึกว่าอ่านภาษาญี่ปุ่นก็ได้หรือว่าฟังภาษาอังกฤษก็ได้แบบนี้เนี่ยเกม Nintendo Switch ก็โอเคนะครับผมใช่ว่าจะไม่มีเลยนะภาษาไทยก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ PlayStation 5 อันนี้ต้องยกให้เขาในเรื่องนี้นะ คุณอยากเล่นเกมออนไลน์แบบคุยกับเพื่อนมากแค่ไหนนะครับ ระบบของ PlayStation 5 เนี่ยให้การเล่นเกมออนไลน์กับเพื่อนแบบปาร์ตี้กันง่ายกว่านะครับ voice chat ต่างๆนะคุยกับเพื่อนได้สบายเลยในขณะที่เกมส่วนใหญ่ของ Nintendo Switch ไม่รองรับตรงส่วนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่น Nintendo Switch กับเพื่อนเนี่ยก็คือไม่ได้คุยกันหรือว่า ต้องคุยกันผ่านแอปอื่นอาทิเช่น Discord คุณโอเคไหมรับได้ไหมนะครับ รู้สึกว่ามันสะดวกสบายหรือเปล่านะ แผ่นเกมมือสองนะครับทั้ง 2 เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องที่ยอดนิยมในประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้นลุงแมวเนี่ยไม่ค่อยกังวลเรื่องความเป็นแผ่นเกมมือสองเท่าไหร่นะท่านผู้ชมสามารถหาทั้ง 2 เครื่องเลยนะครับแผ่นเกมมือ 2 ได้ในราคาประมาณเกือบครึ่งราคาได้นะชุมชนทั้ง 2 ที่เนี่ยก็ใหญ่มากนะครับมีคนขอให้คำแนะนำเยอะอยู่แล้ว สุดท้ายนะครับก็จะเป็นเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็พวก accessory นะในส่วนของ PlayStation เนี่ยจะมี PSVR ด้วยนะครับคุณสนใจที่จะลองเล่น VR หรือเปล่า แล้วก็มีพวกจอยเสริมนะครับที่เป็นจอย Pro นะมีหูฟังเฉพาะ ขณะที่ถ้าเป็นตัว Nintendo Switch เนี่ยมันจะออกมาทาง Accessory เพิ่มความถนัดในเชิง Joy-Con นะครับ Joy-Con เสริมเนี่ยมีเพียบเลยนะ แล้วก็มีพวกสติ๊กเกอร์ตกแต่งต่างๆอ้อจริงๆ Play 5 ก็มีนะครับ เปลี่ยนตัวกระดองของ Play 5 ก็ได้เหมือนกันถ้าถามลุงแมวเนี่ยความเป็นของเล่นน่ารักกระจุกกระจิกเนี่ยตัว Nintendo เนี่ยมันจะมีมิติแบบนั้นเยอะกว่านะ ในขณะที่ตัว PlayStation 5 เนี่ยมันจะดูมีความเป็นเข้มข้นเข้มข้นหน่อยนะ ว่าการตอบคำถามเหล่านี้นะครับจะทำให้ท่านผู้ชมตัดสินใจได้นะว่าน่าจะซื้อเครื่องไหน ซึ่งแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับลองเอาไปคิดดูนะ แล้วก็เปรียบเทียบกันไปทีละข้อทีละข้อให้เลือกเกมได้อย่างมีความสุขครับผม